อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนแชได้แน่ข่อยบ่ได้มังก่อกษัตริย์เด้อนี่ข่อยขี่รถผ่านซื่อๆขาชื่อมาสิกะแพร่กินได้เพราะว่าบ้านกบก่อมมีกระเพ่อยู่บ่ล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมกรับวันนี้สำนักข่าวยมมาทูดนิวรายงานโดยซองดูฮีครับเพิ่งมีโอกาสเดินทางมาถึงกับผมหลังจากที่เราติดตามข่าวสารทางโทรทัศน์ทีวีตู้เย็น ทุกสิ่งทุกอย่างเราติดตามมาอย่างนานเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีครับทุกผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านกกกอกครับทุกผู้ชมครับนี่คือบ้านกกกอกครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบ้านกกกอกนั้นเป็นแหล่งสนใจทําไมนักท่องเที่ยวถึงต้องเดินทางมากางเต็นที่นี่หรืออย่างไรเราจะไปชี้ชัดจับตากันเลยทีเดียวเชียวทานผู้ชมครับ กันเลยแกลวท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับนี่คือลักษณะของบ้านกกอกหลายคนอาจจะอยากเดินทางมาเพราะว่ารู้สึกว่าในโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นโลกโซเชียลมีการแฝงมากมายนะครับนี่คือลักษณะของบ้านกกอกโดยทั่วไปบ้านกกอกจะเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับมีถนนราดยางนะครับท่านผู้ชมครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อมีขึ้นเล็กน้อยท่านผู้ชมครับบ้านเรือนของปรชาชนทั่วไปอยู่อย่างมีความสุขกันที่นี่นี่คือบ้านกกอกท่านผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้เรา ก็เดินทางมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับขวาม,มือก็จะเป็นโฮมสเตย์เอาไว้คนนอนซี่กันและติดตามชีวิตของลุงพลในขณะที่นั่งและนอนยืนขึ้นล้มลง,ลงนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านของลุงพลบ้านของลุงพลครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วครับนี่คือแรมมาของลุงพลและป้าแต่ท่านผู้ชมครับเขาบอกปหาสึกะแพรบ่ได้ขอยบ่ได้มันก่อกระเซเด้อนี่ขอยขี่รถพานซื่อ ขาชิมมะสึกกระเพะกินได้เขาว่าบ้านรกบกองมีกระเพะอยู่บ่อะกินบ่ลักกระเพาะจิ้งยื่ไปอยากกินงกะชิพาลงไปสึกกระเพะเลย่ั่องตีละกันลงตีละนางให้สจะแตกอยู่บ่ล่ะเฮ้ยเอ้ยไปล่องไปหาสึกกระเพะก่อนเลยทานเงีวๆโหลดบัวตองตานดอกเมืองชนๆกันไปเลยอู้พญานาคองค์ใหญ่ นี่กระเพาะขายอยู่บูรณะบ้านกุ๊กเกาะนี่นี่กระเพาะบูรณะอยากกินกระเพาะโตเตอรี่โตรตเตอรี่บ่บ่ซื้อเลยซื้อซือซ้อต้อ,องมันทีหนึงนละยมีกระเพาะขายบ่ครับโอ้ซื้อกลัวไม่ซื้อกระเพาะอยู่พุ่นก่อนอันนี้บ้านปเตเอนนัวนี่กะลุงพ่นแล้วบูยู่ดอก,กาจากบ่ได้ติดต,ตามเรา โอ้ผลิตภัณฑ์นี้มีเนื้อมีเนื้อขายด้วยนะไหนลุงไหนอ่ะอ๋อคนละลุงะบสิไปสื้อกระเพาะ่อนซื้อกระเพากินวันอยากกินกระเพากินกระเพาเลยครับมีมะกรูดดิบพร้อมมะกรูดดิบพร้อมครับนี่ อ๋อก็นี่คือกล้วยอะไรครับกล้วยกล้วยขี้รดพลานมาซื่อกระเพราอยู่หนีกินอันนี้กล้วยดิบกล้วยยังนี่ครับกล้วยกล้วยน้ำวธรรมดาอ๋อกล้วยน้ำว้านะครับมีกล้วยดิบด้วยนะครับผมไม่เป็นขี้กระตือกนะไม่เป็นไม่เป็นนะครับกล้วยดิบนะครับผมอันตรงไหนขายกระเพราบ้างครับกระเพราบอไม่นร้านนน้ัิปโอ้นั่นดิปิดแล้วสงสัยขายดิบขายดีเท่้นำเท่ทาขายบุดีมันได้เท่ถิ่มมึงยมมึงยมสู้ เห็นหุงอยู่ป่ะช <medi> ัน oh, ี่เด็หุงลุงพลเราไปอยู่ป่ะครับอ๋อเราเป็นนรพนมครับเมนีโอ้บรรยากาศดีนะครับบันโกอกเราถือโอกาสขี่ผ่านมาทางนี้นะฮะให้กินกระเพาะกับบะหมี่เขาปิดแล้วกะเพราอะไรนี่เป็นชุดพื้นเมืองด้วยเป็นแหล่งผมว่าถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแบบสําคัญเลยนะบางคนอาจจะขี่ผ่าน ถ้าไม่คิดเรื่องข่าวนี่คือลุงพลได้สุดยอดนะสามารถทําให้บ้านกุกกอกมีชื่อเสียงได้นะครับผมนี่บ้านของลุงพลครับนี่คือเซฟเฮาส์ของลุงพลนะฮะเซฟเฮาส์ส <Safe S 1> <Safe House. S 2> วัสดีครับลุงอยากเขาไปเขียนบ้านเพื่อนะอยากเป็นปน้าแตนอยากเป็นปน้าแตนอยากเป็นปน้าแตน,นแชร์ไดนะ้ไหมเราไม่จังลุงพนป่ะโอ้ยูทูบเบอร์ก็มีได้ผัวนางเต็มสาระอยู่

แก้วแม่นบั้เดี๋ยวดิผมมาจากอันยมทูตนิวครับผมผมขอถือไม่เลยมาานี่ยบรรยากาศดีนะที่นี่มีชุดมีมีชุดพื้นเมืองด้วยนะครับและที่สำคัญมีมียูทูบเบอร์ด้วยนะครับมียูทูบเบอร์ด้วยฮะยูทูบเบอร์ได้แสนแสนซับสไข่ดิฟเฝ้าวเฮติฮวัดแสนซับสไครข่นันสิได้หลวงเงินอ่าเดี๋ยวช่องยูทูบเบอระภัยเนี่ย เอาแล้วอ๋อครับผมพอดีครับบัวใด้เนี่มันชิเป็นข่าวนี่เฝ้าขึ้นรถดิชิเป็นข่าวไปซื้อกาแฟก่อนเด้อครับเลื่ไปเลยใช่วันนี้รอเอาเลยโอ้รอได้ครับแม่รอเบิร์ทุกคนครับอย่าที่ขับรถคันนี้งพูดไอ้เสี่ยงถึงสี่นะครับอย่ามันยางเสี่ยงรถผมนี่นี่อันนี่นะครับนี่ ไฮแซงลุงพุ่นลุงยานี่ครับยูทูบเบอร์กระชีมาแล้วนเด็ยอกยอกยอกไปไปคืนรถที่เรายืนฮัทก็แตกบ่เดี๋ยวเป็นข่าวเอ๋ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเจะเมีนยูทูบเบอร์เจะเมีนหลายครับนี่แหละเพื่อนว่าอาชีพใหม่อาชีพยูทูบเบอร์ หนึ่งแสนซับจะไกลสองแสนซับจะไกลเออเห็ดได้เห็ดร้อนซับล้านซับกระชีไดโลไม้ท่องประดับแตดเพชรเพ่อนว่าสาธุเดอร์พุนผู้ขาวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้พระท่าเหล่าจะจังมาวายอืมนี่ติดพื้นที่ป่าสงวนยอดที่เป็นเขานะใช่นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือบ้านกกอกนะครับเราเดินทางผ่านมาที่นี่ก็เลยแวะสักการะพระพุทธรูป นะครับผม <laughs> ผมมีกระเพาะเดอ้อลุงพุ่นลานกระเพาะปีดมือนี่คันเจ้าอยู่เปิดเบอดชุรานเปิดหัร้านขายอิดขายปูนเอออะล่ำล่าพี่น้องไปก่อนกระเพาะกับบริษัทแตกตอกมาอนีสวัสดีครับ